มา update ข่าวสาร IT ที่น่าสนใจพร้อมกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ตอน 8 โมงกับ Kengkawiz และทันไอทีค่ะ ข่าวแรกของเราในวันนี้ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนๆ LG นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเก่งเคยเล่าข่าวไปแล้วว่าโซนี่ดูเหมือนว่าจะถอนทัพจากทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราเป็นที่เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าโซนี่ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ เพราะว่า LG อาจจะตามไปติดๆก็ได้ ใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยเพิ่งจะร่อนการ์ดเชิญสื่อไปร่วมงาน Mobile World Congress 2019 ที่จะจัดขึ้นนี่เอง ซึ่งในงานนี้ก็คาดว่า LG จะมีการโชว์มือถือที่รองรับ 5G เป็นตัวแรก รวมถึงยังมีมือถือฝาพับของทางค่ายด้วย แต่ในด้านของการตลาดเนี่ย LG อาจจะทำได้ไม่สดใสเท่าที่ควรค่ะเพราะว่าตอนนี้มีแหล่งข่าวเปิดเผยนะคะว่าผู้บริหารของ LG จะยุติการทำมือถือในตลาดของฟิลิปปินส์แล้วค่ะ โดยรุ่นสุดท้ายที่วางขายเนี่ยจะเป็น LG G7 ThinQ ถึงแม้ว่าข่าวนี้ยังไม่เป็นที่ยืนยันนะคะ แต่ก็สอดคล้องกับข่าวลือที่มีมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้มากค่ะว่า LG จะต้านทานกระแสของตลาดมือถือจีนที่มีราคาถูกกว่าไม่ไหว แล้วก็พับกระเป๋ากลับบ้านไป เหมือนกับทาง Sony แล้วก็ HTC ค่ะซึ่งถ้าข่าวนี้เป็นจริงแฟนๆ LG ต้องร้องไห้แน่ๆ เพราะว่ามือถือรุ่นใหม่เนี่ยดูทีท่าแล้วจะมีความน่าสนใจทั้งเรื่องของหน้าตาแล้วก็สเปครวมถึงฟีเจอร์ด้วยนะ แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันล่ะคะเนี่ย หลังจากที่กรุงไทยปล่อยให้ลูกค้ารอมานานตอนนี้ค่ะ สามารถใช้แอปพลิเคชันบนมือถือไปกดเงินจากหน้าตู้ กดเงินได้โดยไม่ต้องใช้บัตร ATM แล้วล่ะค่ะ ซึ่งการใช้งานอันนี้เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เพียงแค่ไป update แอปพลิเคชันเวอร์ชันล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นจะสามารถเข้าไปเลือกกดเงินโดยไม่ใช้บัตรได้จากในหน้าแรกของแอปเลยค่ะซึ่งในหน้านี้เนี่ยจะมีจำนวนเงินให้เลือก หรือจะเลือกกรอกจำนวนเงินของตัวเองก็ได้ แต่อันนี้เนี่ยถอนได้สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทต่อครั้ง และก็ยอดเงินรวมกันไม่เกิน 100,000 บาทต่อวันนะคะ ส่วนวิธีการยืนยันตัวตนอันนี้จะใช้เป็นระบบการใส่พินค่ะ แล้วก็สามารถใช้กับตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยได้ถึง 8,800 ตู้เลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งข่าว update ในบ้านเรานะคะ ล่าสุดเนี่ยเครือ Central เข้าไปซื้อหุ้นของ Grab เป็นที่เรียบร้อยด้วยมูลค่ากว่า 6,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเพื่อเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ to offline ต่อยอดธุรกิจการซื้อขายของเครือ Central เองด้วยนะ เพราะต่อจากนี้ถ้าเราอยากซื้อสินค้าซื้อบริการอะไรของเครือ Central ไม่ต้องไปที่ห้างอีกแล้วค่ะ สามารถเปิดแอป Grab แล้วก็สั่งของได้เลย ของจะมาส่งถึงมือภายในเวลา 30 นาทีซึ่งบริการทั้งหมดที่เขาจะมีให้เราใช้จะมี 3 ด้านหลักๆ ด้านแรกก็คือบริการส่งอาหาร โดยจะเป็นร้านอาหารในเครือของ Central เนี่ยแหละค่ะ สามารถเปิดผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็เลือกที่ Grab Food ได้เลย อย่างที่ 2 จะเป็นบริการโลจิสติกหรือว่าเป็นบริการส่งสินค้านะคะจากใน Grab Express ก็คือสามารถสั่งสินค้าจากเครือของ Central ต่างๆได้ แล้วเขาก็จะไปส่งให้ถึงบ้าน อย่างที่ 3 จะเป็นเรื่องของบริการการเดินทาง ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะเพิ่มโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะสำหรับการเดินทางไปยังโรงแรมในเครือ Central ซึ่งการจับมือครั้งนี้นอกจากจะ win สำหรับเครือ Central แล้วสำหรับ Grab เองเนี่ยก็ยัง win เหมือนกันนะ เพราะว่าทำให้แอปพลิเคชันของ Grab กลายเป็นซูเปอร์แอปเป็นแอปเดียวที่มีครบทุกอย่างเข้าไปแล้วลูกค้าสามารถใช้งานได้หลากหลายครบวงจร รวมถึงยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคนที่ขับขี่ Grab และก็คนอื่นๆที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนี้ด้วยค่ะ และนี่คือข่าว update ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ 8 โมงเช้า มา update ข่าว IT ที่น่าสนใจทุกจันทร์ถึงศุกร์กับเก่งในทัน IT นะคะ